ที่นี่ก็คือเอ่อ After Tea นะคะ After Tea Center นะคะ มี บี อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที แล้วก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ วันนี้เราจะพาไป สตรีทฟู้ดเตหะรานนะคะของประเทศอิหร่านนะคะ สตรีทฟู้ดเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะในสตรีทฟู้ดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวนะคะ สตรีทฟู้ดนะคะ สตรีทฟู้ดอิหร่านนะ เตหะรานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะ มันก็มืดๆค่ำๆแล้วนะคะ ดิฉันก็ อยู่ในบรรยากาศที่มืดค่ำนะคะ แต่วันนี้ก็คาดว่าจะไม่ได้กินอะไรนะคะ เพราะว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โคโรนาแล้วก็ โควิดด้วยนะคะดิฉันก็ยัง safe นิดนึงแล้วก็เพิ่งฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็ยังจะไม่กินอะไรช่วงนี้จะอดใจไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวคือแบบนี้นะคะสตรีทฟู้ดของเตหะรานหรืออิหร่านเนี่ยนะคะมันจะแบบว่าเดินทางไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มันจะมีรถเดินเข้าออกเข้าออกรถมันวิ่งตลอดเวลาเสร็จแล้วเราก็แบบ เดินไม่มันน่ะ นะมันน่าจะปิดเหมือนบ้านเรานะเป็นแบบไม่ให้รถเดินผ่านรถเดินวะ ไม่ให้รถวิ่งผ่านเออนะก็เดี๋ยวเราจะขับรถผ่านตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูกันนะบรรยากาศเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ไปดูกันเลย ร้านผลไม้กวน สตรีทฟู้ดแต่ว่ามีถนนแล้วรถก็วิ่งเข้าตลอด มันก็แบบว่าไม่สะดวกในการเดิน เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นร้านผลไม้กวนนะเป็นสตรีทฟู้ดของเตหะราน ทำได้น่ากินมากนะคะทุกคน ผลไม้กวนนะคะอันนี้จะไม่ผสมน้ำตาลนะคะดูดิ น่ากินสุดๆแต่ว่ามันออกเปรี้ยวนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยว เขามีแบบให้ลองด้วย Thank you นี่เขาห่อพลาสติกไว้นะแล้วก็ทำบาง เราจะชิมดีไหม ปิ้งย่างนะถ้าบ้านเราก็เป็นร้านประมาณลูกชิ้นลูกชิ้นนะเธออันนี้ก็จะมีปีกไก่มีเห็ดมีเนื้อมีตับนะคะแล้วก็มีพวกน้ำอัดลมต่างๆนะจ๊ะไขมันย่างนะเธอ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็รถวิ่งเข้าออกตลอดนะแล้วแบบว่ามันก็แบบไม่ค่อยสะดวกในการ ให้คนเดินสักเท่าไหร่ อันนี้ร้านก็ยังเปิดไม่หมดนะคะเพราะว่าเป็นช่วงโคโรนานะคะ ก็เช่นเคยเขาก็จะมีร้านน้ำสมุนไพรนะคะของอิหร่านนะไม่ว่าจะเป็น น้ำดอกไม้ผลไม้ต่างๆน้ำกุหลาบอะไรเงี้ย มีให้ทดลองด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นหลาย ขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ โมบายอะไรอย่างเงี้ย สวยน่ารักมากเลยอะ สตรีทฟู้ดนะคะเตหะรานนะคะ ร้านใหญ่ด้วยนะ อิหร่านเนาะก็จะเป็นแบบว่าอะไรแบบเงินเงินทองทองอะเนาะอันนี้ไม่รู้อะไรนะคะเนี่ย อันนี้สำหรับตกแต่งสวยงามมากเลย แบบข้างบนก็มีน่าจะเป็นแบบติดฝาผนังนะคะนี่ สวยมาก
Excuse me, where are you from?
Thailand.
Oh my God, I really love your country.
Yeah. Really?
<laughs> Yeah.
Thank you.
I'm really happy to see you.
So,
<laughs>
so tough.
Can I take a photo with you?
Yeah.
Oh my God. God, thank you.
Thank you. สาวๆขอถ่ายรูปนะคะ นึกว่าเราเป็นดาราอะไรประมาณนั้นนะคะ Yes. ขอบคุณค่ะ เหมือนดารานะคะ มาเที่ยวนะคะ เหมือนดาราเลย น่ากินสุดๆไปเลย นี่นะคะ รถวิ่งเข้าออกตลอดนะ เดินไม่มันเลยอะ่ะ โอ้ยร้านนี้น่าสนใจมากเลยค่ะทุกคน ไม่คุ้ไม่รู้ไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็นคาบับนะคะ คาบับตุรกีหรือเปล่า โอ้น่ากินสุดๆไปเลย คึกคืนมากเลยบรรยากาศนะคะ แบบเหมือนเดินบ้านเรา เน่เขามีโชว์ด้วยนะจ๊ะเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปตรงนี้หน่อย เราขอไปตรงนี้หน่อย เราไม่ชัด เราเห็นไม่ชัด นี่ โชว์ฝีมือด้วย มีอินสตาแกรมด้วยนะ ก็จะเป็นพวกแซนด์วิชนะคะแฮมเบอร์เกอร์ นี่
به نظر من.
นานๆได้ออกจากบ้านทีนะดิฉันก็พ่วงลูน่าก็กักตัวนะคะก็จะมาเจออะไรแบบนี้ก็แบบเออตื่นเต้นนะคะอะไรอย่างนี้นะ คนรอเยอะมากเลยค่ะลูกค้า ลูกค้ารอกันเป็นแถวจ้า ไปต่อไปต่อร้านนี้มีอะไรขายมั่งนะคะ ร้านนี้มีไก่นะคะคาบับไก่ เสียบกันเห็นเห็นเลย เน่ คาบับคาบับอะไรนะคาบับคุกเอ่อเขาเรียกอะไรวะจูเจ้คาบับนะคะ อาหารน่ะสไตล์เปอร์เซียนะคะ Iranian food ร้านนี้พนักงานเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คึกคืนคึกคืนนะคะลูกค้ายืนรอเต็มไปหมดเลยนะคะตื่นเต้นตื่นเต้น นี่เขามีย่างสดๆเลย โอ้ยอันนี้ คือทุกคนไว้เฮ้ยคือแบบเราก็งงมากทั้งๆที่มันเป็นแก๊สนะคะแต่เขาก็แบบว่า ก็ถือถือพัดแล้วก็พัดคือพัดอะไร ถ้าเป็นเตาถ้าเป็นเตาถ่านก็จะแบบเออนะพัดพัดพัดถ่านอะไรเงี้ย เขาจะมีซอสสดๆนะหลังจากที่อ่าย่างไก่เสร็จแล้วนะเขาก็จะเอาไปคลุกซอสนะคะซอสสดๆเลย อันนี้คิวรอวะเนี่ย คิวรอ sorry excuse me โอ้ยน่ากินสุดๆไปเลย Iranian นะคะกาบับนะคะอ่าคูบิเดแล้วก็จูเจอร์คาบับนะร้านนี้พิเศษตรงซอสแน่ๆเลยนะคะเดือดปุดๆเลยคนยืนรอแถวกัน โอ้โหมีสั่นกระดิ่งด้วยไหมเฮ้ย สนุกสนานนะคะ เขามีเขามีอะไรนะเออเขาเรียกอะไรอ่ะ เนยสดอ๋อซอสมันมีเนยสด เนี่ยเนยก้อนเบ้อเร่อเลย อ๋อซอสมันมีเนยสดนะมันก็เลยมีความพิเศษก็น่าจะเป็นที่เนยนี่แหละ เออ โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย อ๋อนะคะ หลังจากที่เขาใส่เนยเขาจะมีอ๋อ เขาเรียกอะไรนะ โนนเหรอหรือเขาเรียกอะไรนะบ้านเราก็จะเป็นเป็นแผ่นแป้งโรตีนะคะสุ่มจุ่มที่ซอส เออ แล้วก็กระบอกจุ่ม ตักซอสราดนะคะ โอ้ my god แล้วก็แพ็คให้ลูกค้านะคะอุ้ยน่ากินสุดๆกินอะไรดีวะวันนี้ จุ่มด้วยซอสอีกทีหนึ่งโอ้โหแถวรอยาวเหยียดโอ้ย <laughs> ตื่นเต้นมาก โอ้โหด้วยนะคะคนเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก บรรยากาศค่อนข้างแบบคึกครื้นคึกครื้นนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้สภาพดูไม่ได้เลยกูถ่ายวิดีโอทีไรดูไม่เคยได้เลยนะคะทุกคน เนื่องใน สถานการณ์โคโรนาแบบนี้นะเราก็จะ ยังไม่ซื้อกินนะคะ <laughs> เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆก่อนนะคะแต่ว่าเรายังไม่ ยังยังไม่ซื้อดีกว่านะคะก็ ค่อนข้างที่จะ save ตัวเองจะดีที่สุดนะคะตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศเพื่อนๆมาฝากนะแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเตหะรานนะ street food นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ รถก็มาตลอด เขาก็จะมีที่ให้นั่งนะคะมีที่ให้นั่งกินนะคะ โอ้มันดีดีนะ street food street food เตหะรานอิหร่านนะดีนะคะเธอ ดี แนะนำทุกคนมาเที่ยว street food นะ มีรถตำรวจนะมาตลอดตลอด บรรยากาศคึกคืนนะผู้คนเยอะแยะที่นี่นะคะก็จะมีประมาณแบบว่าอยากจากที่ที่ซื้อกินแล้วก็จะมีมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะด้านฝั่งตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะจะมี โต๊ะให้นั่งนะคะ โอ้ sorry บรรยากาศคึกครื้นคึกครื้นนะคะ ร้านก็ยังไม่ได้เปิดทุกร้านนะคะ เดี๋ยวเรา รอให้บรรยากาศสถานการณ์โคโรนาดีขึ้นนะ เราถึงจะมาชิมกันจะดีกว่า ที่นี่เขาก็จะมีร้านขายพวกเอ่อ หน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เจลล้างมือด้วยนะจ๊ะเธอ ขายอะไรครับ ร้านยังเปิดไม่หมด ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าเขาเปิดหมดนะคะทุกคน เอ่อเขาคล้ายเขาจะเขาจะปล่อยให้รถผ่านถนนเส้นนี้หรือเปล่านะคะ ร้านขายขบับนะคะขบับย่าง หอมฉุยเลย คือดิฉันมีความรู้สึกว่ามันเดินยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่ารถมันยังยังเข้ามาอยู่นะ อันนี้เป็นร้านผลไม้ เป็นผลไม้แห้งแช่น้ำหรือเป็นพวกผลไม้ธรรมดา มีขนม ขนมหวานสไตล์อิหร่านนะคะ อร่อยมากนะคะทุกคน แต่มีความรู้สึกว่ามันหวานเกินไปนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยชอบกินสักเท่าไหร่ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด ร้านไก่ทอด แต่รู้สึกว่าเหมือนจะเก่ามากแล้วไก่ทอด เบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์นะคะกำลังย่างเลย น่ากินสุดๆ มีคนรอคิวด้วย มีสองแฝดรอคิว สองหนุ่มรอคิวนะคะ อิหร่านเขาก็มีขายดอกไม้ด้วยนะ เห็นไหม ขายดอกไม้ หอมเชียวดอกไม้ หลังจากที่เราเดินมาแล้วนะ เราก็จะขี่รถผ่านนะจ๊ะ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะทุกคน บรรยากาศโดยรอบมันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะคะที่ฉันก็ไปเดินมาแล้วนะคะ มีลูกโป่งขายเหมือนบ้านเรานะจ๊ะ บรรยากาศก็ มีร้านเปิดบ้าง ร้านปิดบ้างนะจ๊ะ น่าจะเพิ่งเปิดได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ ยังเปิดได้ไม่นานนะคะ นี่นะร้านยังเปิดบ้างปิดบ้างนะคะ นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบนะ เราเดินแล้วเราก็มาถ่ายเพื่อนๆดูนะ ก็จะมีสาวๆหนุ่มๆนะ จะมีที่ให้นั่งกินแบบนี้นะ หลังจากที่เราซื้ออาหารเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ มันร้านยังเปิดไม่หมดนะ ก็มีปิดบ้างนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนจ้ะ เนื่องด้วยนะคะ สถานการณ์แบบนี้ดิฉันก็เลย ยังไม่กล้ากินสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เพื่อนๆค่อนข้างที่จะแบบว่าประชาชนที่นี่เขาแบบว่า ติดโควิดเยอะมากนะทุกคนติดโควิดเยอะมากนะ เราก็เลยแบบว่า save ตัวเองดีกว่า เพิ่งฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศก็นั่งกินก็จะประมาณนี้นะจ๊ะถ้าสมมุติว่าเขาปิดถนนนะเราว่ามันจะโอเคมากกว่า แล้วมันจะเลิศมากเลยนะทุกคน แล้วมันก็แบบเออได้ดงได้เดินกันเนาะชิวๆ อันนี้เดินไปกูก็หลบรถไปอะไรเงี้ยโอ้โหเวียนหัวมากเลย ที่นี่ไม่มีห้องน้ำนะจ๊ะ ฉันก็ปวดปวดจิงช่องมากเลยอะเลยอยู่นานไม่ได้นะ ดิฉันก็จะรีบถ่ายรีบไปเพราะปวดห้องน้ำมาก ไม่รู้ว่าคนแถวนี้เขาไปห้องน้ำที่ไหนกัน นี่นะคะ ร้านกระบับที่เราเอ่อไว้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่คือร้านกระบับที่ถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ คือแบบคนรอเยอะมาก ดิฉันก็แบบคงไม่ได้กินนะคะ คืนนี้นะคะ คนรอโคตรเยอะอ่ะ ดูดิคิวไอ้เจ้าที่นี่ก็ไม่ไม่ได้เยอะนะ มากสักประมาณสักมันไม่ได้แบบว่าแบบเยอะมากมายเหมือนบ้านเรานะทุกคนมันก็เป็นแค่ช่วงถนนสั้นๆนะคะ อยู่ติดกับกงสุลนะคะ อยู่ติดกับกงสุลกงสุลเตหะรานนะคะ นี่เลยนะคะ อยู่ข้างกงสุลเตหะรานนะ ใครจะมา street food นะ อยู่ข้างกงสุลเตหะรานนั่นเอง นี่คือสุดแล้ว ไม่น่าจะถึงครึ่งกิโลด้วยซ้ำไปนะคะ คือแบบว่าดิฉันถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือแค่สองนาทีใช่ป่ะสองหรือห้านาทีก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเดินเตหะราน street food นะคะ บรรยากาศก็ยังคึกคืนนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยววันหลังจะพาไปไหนไปที่ไหนกัน ติดตามกันได้นะคะ ทางช่องของเรานะจ๊ะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟังนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ บ๊ายบาย ไปไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ